ทีมกำลังประกอบป้ายไลอ้อน อาร์ วาย เอ เอ็น กำลังประกอบไลอ้อนอยู่
สาม สี่
ไลอ้อนกำลังเป็นวุ้นอยู่ตอนนี้
โทนเสียงตามนะครับผมจะลองไมค์ก่อน
เอ๊ะ เก้าอี้ เก้าอี้ แถวแรก
น้อมนมัสหัตถ์พนมก้มเกศา ขออัญเชิญทวยเทพเทวันชั้นเทวา
อยู่ที่เดิม เก้าอี้อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม
เออ
ทั้งสิบหกห้องช่องชั้นฟ้าจงมาอวยชัย
ให้อารมณ์เสีย เพื่ออะไรเนี่ย
ไหว้พระพุทธที่ล้ำไหว้พระธรรมที่เลิศ
เน่ เพื่ออะไรคะ ที่เดิมไม่มีไปไหนเลย
อีกทั้งพระสงฆ์องค์ประเสริฐสมศักดิ์ ไหว้บิดรมารดาผู้บุพการีขออย่าได้มีโพยภัยมากล้ำกลาย
ไม่เขาคงอยากแกล้ง เพื่ออะไร เอ๊ะ เห็นไหม เหมือนเดิมอยู่ที่เดิม
ไหว้ครูบาอาจารย์ผู้ชาญฉลาด
ทำให้เออารมณ์เสีย อะไรนะ
ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
ทำให้อารมณ์เสีย
ให้ลูกศิษย์ได้มีปัญญาแคล่วคล่องสมองไว ขอเทิดไว้ซึ่งคุณครูขอบูชา ไหว้พระภูมิเทวาทั้งเจ้าที่ไหว้พระแม่ธรณีอย่าถือสา
น่ะไลอัน
ไหว้พระพรหมพระพรายพระคงคาไหว้สักการะบูชาท่านพ่อบรรทูลสิงห์ด้วยความเคารพนอบน้อม
เดี๋ยวไปทำบุญหน่อย
สักการะองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อสำลิด
เบื้องหลังประกอบป้ายไลอ้อน
วัดนาโคกหลวงพ่อวัดเขาตะเภาเพชรบุรีเหลือเสียนเกล้า ช่วยปกเกล้าเหล่าเวไนให้หันษา ขอเทิดทูนทั้งสามองค์หลวงพ่อโปรดเมตตา จวบจนฝ่าชีวาสจักมาลาย